What struck me about her was her simplicity and her quest for knowledge and learning. What also struck me most was her giving nature and her compassion and promotion of all those things that makes an individual's life better for the future. Sharing and caring that she has for the people, just not for people of her own country, but everybody else. And when I had this interaction with her the first time, it was to me very clear that I'm speaking to a person who is selfless and who cares about others more than she cares about herself. I vividly recollect accompanying Her Royal Highness to school visits in Bhutan. I remember her passion, her enthusiasm, and her energy while interacting with the Bhutanese schoolgirls, boys, and the teaching staff, and the depth of her knowledge on agriculture. Also, to see the participation of these young people in the schools, in their school garden program that was being supported by the Thailand Royal Foundation. She encouraged the young people to understand the flora and the fauna and to preserve and conserve their environment. Her Royal Highness is very compassionate and promotes best practices and knowledge transfer, not only in Thailand, but also in other countries where she has spearheaded cooperation towards leaving no one behind. I was inspired by her tireless work to assist those in need and, above all, her support to education and training. Please accept, Your Royal Highness, my very best wishes for your birthday.
โครงการอาหารโลกแห่งสหประชาชาติได้ถวายตำแหน่งทูตพิเศษเพื่อโครงการอาหารโรงเรียนแก่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า เนื่องจากว่าได้มองเห็นว่าในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกมีอยู่ไม่กี่คนนะคะที่ทำงานแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างจริงจังและต่อเนื่องรวมถึงประสบความสำเร็จมาเป็นเวลายาวนาน ท่านทำโครงการเหล่านี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะคะ ไม่ได้มีข้อจำกัดว่าจะทำเฉพาะในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก แต่สิ่งเหล่านี้ได้เป็นประโยชน์แก่ทุกๆที่ที่ยังมีความขาดแคลน มีปัญหาทางด้านโภชนาการ การทรงงานของท่านเป็นประโยชน์แล้วก็ต่อยอดการให้ความช่วยเหลืออย่างยั่งยืนในการที่จะขจัดความหิวโหย ที่น่าสนใจมากก็คือที่ประเทศภูฏานนะคะ ที่ทางสมเด็จพระเทพท่านก็ได้ให้ความช่วยเหลือผ่านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน เริ่มต้นครั้งแรกเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่เริ่มนำผู้เกี่ยวข้องส่วนต่างๆในประเทศภูฏานเนี่ยเข้ามาอบรม แล้วก็ท่านมองว่าไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนอย่างเดียว ทางรัฐบาลหน่วยงาน ทางครูทางชุมชนต่างๆเนี่ยจะต้องมีส่วนที่จะเข้ามาร่วมมือแก้ไขปัญหาแล้วก็รับผิดชอบด้วยนะคะ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยท่านถึงได้เสด็จพระราชดำเนินเพื่อที่จะติดตามโครงการเหล่านั้นโดยตรงที่ประเทศภูฏานนะคะ ส่วนงานที่ท่านได้ทำผ่านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันเนี่ยปัจจุบันนะคะ ก็ได้ขยายงานครอบคลุมในหลายโรงเรียนในประเทศภูฏานแล้วนะคะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงงานพัฒนาคุณภาพชีวิตของประสบกนิกรในถิ่นทุรกันดารห่างไกลที่ขาดโอกาส โดยทรงศึกษาปัญหาเชิงลึกอย่างรอบด้านด้วยความรอบคอบ และทรงใช้โรงเรียนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา ส่งเสริมให้ทำการเกษตร เพื่อทุกคนจะสามารถผลิตอาหารได้เพียงพอต่อความต้องการ สามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างสอดคล้องเหมาะสมกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตในอีกหลายประเทศ ทำให้ทรงเป็นที่ยอมรับ และทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลหลายรางวัลจากองค์กรระดับโลก